แต่อารีไม่มี อารีเป็นย่านที่ถูกทิ้งอยู่ตรงกลาง มีวัดไผ่ตันอยู่อยู่อยู่ทางขวาอยู่ทางทางทางทิศ อาทิตย์หนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือพญาไทคือมีพญาไทกับสะพานควายอ่ะอยู่สองข้าง ตรงกลางเนี่ยมันแทบจะเป็นที่ที่ไม่มีใครสนใจ แล้วค่อยๆมีคนเข้าไปอยู่ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เป็นพื้นที่ที่มันเหมือนผ้าใบที่ว่างอยู่ครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปเนี่ยคือคนที่เขียน story ให้กับย่านอารีเต็มไปหมดเลยตั้งแต่หมู่บ้านพิบูลวัฒนาเข้ามาแห่งแรก อาจจะมีชุมชนของหมู่บ้านที่ทหารเข้ามาอยู่เพราะใกล้ตรงซอยสายลมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือ residential area ที่คนอ่ะเข้ามาเขียน story ให้มันมันไม่มี story ดั้งเดิมมาก่อน เพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นที่ที่ที่น่าสนใจมากๆ และมีคนลงไปทำงานหลายหลายหลายเจ้ามาก อย่างผมมามาอยู่ที่ โอ เค เอ็ม ดี ก็คิดว่าไม่ได้แล้วหน่วยงานราชการจะมาโดดเดี่ยวทำงานกันเองไม่ได้ละ เราต้องคุยกันเราต้องช่วยกันมันมีเรื่องให้ทำเต็มไปหมดเลยครับ อย่างผมก็ไปคุยกับสสสคุยกับ ยู ดี ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยครับในหลายที่ อย่างสสสก็ทำย่านนี้ในแง่ของสุขภาวะ ยู ดี ดี ซี ก็ทำในเรื่องของการเดินของย่านอะไรเงี้ยครับซึ่งเรื่องเหล่านี้จริงๆมันคือความรู้ทั้งหมดเลย เราหรือหรือบางบาง ซี อี เอ ก็อยากทำเรื่อง creative economy อะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินสุขภาวะอะไรเงี้ยทั้งหมดมันเป็นเรื่องความรู้ แล้วการสร้างเมืองให้มันมี creativity เนี่ยมันจะสร้างไม่ได้ถ้ามันไม่ได้อยู่บนฐานของความรู้ก่อน ความรู้ knowledge economy เป็นฐาน แล้วถึงจะขึ้นมาเป็น creative economy หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ต่อยอดกันต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากชวนก็คือว่าจริงๆแล้วมันมีหน่วยงานเต็มไปหมดเลยที่ทำงานหลายๆอย่าง ถ้าหากว่า สามารถประสานกันได้อย่างหนึ่งก็คือหลายเรื่องมันลดงบประมาณที่ใช้ร่วมกันได้เพราะว่าบางหน่วยงานก็ทำเรื่องนั้นอยู่แล้วเราก็เอางบแบบนั้นมาใช้แล้วใช้ร่วมกันได้ไหมลองคุยกันคือหน่วยงานราชการเนี่ยมีปัญหามากเรื่อง เค พี ไอ นะครับกลัวว่าจะไม่มี เค พี ไอ เอาไปนำเสนอ อะไรแบบนี้คือผมก็ ผมก็ไม่รู้จะถูกไล่ออกเมื่อไหร่นะพูดประมาณอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเออมันมันมันทำงานด้วยกันได้อีกเยอะแล้วทำให้ประเทศเนี้ยไปข้างหน้าแล้วทำให้เมืองที่เราอยู่อย่างตัวอย่างอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ย เอ่อมันมีบรรยากาศของการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนแล้วก็มีความเป็น active citizen เพราะว่าผ่านพื้นที่สาธารณะอย่างที่ยุยยุยว่าได้อะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่รู้ฝากคนอ่านหรือเปล่านะแต่ฝาก
ฝากกทม
ฝาก ฝากนี้ด้วยแล้วฝากพวกพวกเราด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านหนังสือมากเนี่ยเราก็ควรเป็น active citizen ที่แบบลุกขึ้นมาช่วยทำให้เมืองมันเป็นยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยในในตามที่เราทำได้หรืออาจจะช่วยผลักดันในเชิงนโยบายยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ฝากอย่างสุดท้าย ถ้าใครสนใจงานของ โอ เค เอ็ม ดี ไปดูที่ไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปเลย เดือนหน้านี้นะครับ เดือนสิงหาคมฝากงานเลย โฆษณาขออนุญาตนะครับ
อ่า
ฝากร้านคือด้วยด้วยความที่ไปทำย่านอารีนี่แหละ ก็เลยไปเจอว่ากรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยนะครับ มีห้องสมุดแผ่นเสียง ที่เขาไปที่ที่ตอนหลังเทคโนโลยีมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นทุกสถานีวิทยุก็จะส่งแผ่นเสียงกลับคืนมาที่เนี่ย มีแผ่นเสียงอยู่แสนห้าหมื่นแผ่นครับ ซึ่งมันเยอะมาก เราทำเรื่องประวัติศาสตร์เพลงในไทยได้เลยอ่ะ ตั้งแต่ยุค ห้าสิบ จนกระทั่งถึงแบบ สองพัน ต้นๆน่ะ มีทั้งเพลงสากล เพลงลูกทุ่ง เพลง สตริง เพลงป๊อปไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเดือนเดือนหน้าเป็นเดือนสิงหา โอ เค เอ็ม ดี ก็เลยจะจัดงานน่ารักเล็กๆขึ้นมา ชื่องานว่า Vinyl and Mom ชวนแม่ไปฟังแผ่นเสียง
อ่า
แต่ว่าไม่ไม่ได้ฟังเฉยๆ เพราะว่าชวนพี่รักอนันต์ลือประดิษฐ์มาให้ความรู้ไปด้วย สมมุติว่าลูกเลือกเพลงของสุนทราภรณ์เพลงนี้มา คุณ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 อนันต์ก็อาจจะเล่าให้ฟังว่ามันมีความเป็นมายังไง มันสำคัญยังไง หรือ และและอีกอันนึงคือคำว่าแม่ในที่นี้เนี่ย เราเปิดให้ตีความได้หลากหลายนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นแม่ทางชีววิทยาเท่านั้น แม่ ที่ไม่รู้อาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เรารู้สึกว่าเป็นแม่ของเราด้วยก็ได้ เพื่อนของเราที่อาจจะเป็นช่วยเราจนรู้สึกโอ้โหเพื่อนเรานี่แม่เหลือเกินอะไรเงี้ยก็ก็ไปได้ ใครก็ได้ คนที่เรารู้สึกว่าเขาให้อะไรกับเราในชีวิตอะไรเงี้ยก็เป็นใครก็ได้ที่ไป ก็จะเป็นงานที่ที่เกิดขึ้นในวันที่สิบสิงหาคมก็ก็สามารถ ก็สามารถไปได้
เข้าไปดูในเพจ โอ เค เอ็ม ดี ได้
ดูได้ อันนี้ดูเหมือนว่าเสียมารยาทมาโฆษณาในงานกทม
เราไปเที่ยวกันเยอะๆฮะ
ครับถือว่าอยู่ในพื้นที่กทมครับพี่
ใช่ใช่แต่อยู่ในกทมครับ
เราต้อง
อันนี้ก็ยังเป็น excuse ได้อันหนึ่งนะครับ
มันก็โดดเดี่ยวแบบที่พี่หนุ่มพูดจริงๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าขอเป็นนามตัวแทนวันนี้สำนักวัฒนธรรมการท่องเที่ยวก็มากันเยอะ แล้วก็ทีมที่จัดด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Just Read หรือผู้ผู้ผู้จัด จริงหัวใจของความสำเร็จครับ มันเกิดจากความหวัง แล้วก็เกิดจากความร่วมมือของคนที่มา มากๆ ถ้าผมอยากจะเชิญชวนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยยัง ยังมีความหวังกับกับเมือง แล้วก็อยากให้ออกมา ร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยแบบแบบวันนี้ครับ เพราะว่าไอ้จริงๆแล้วการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่แค่มาสนุกอย่างเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วมันเติมเต็ม เมืองแล้วก็ทำให้คนที่จัดงานหรือแม้กระทั่งกทมเองครับผมคิดว่าวันนี้ทีมงานคงได้กำลังใจกลับบ้านเยอะมาก แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของ ของผู้จัดหรือว่าในกทมเองเนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือของคน ที่เป็นทุกคนประชาชนทุกคนมากๆครับ ถ้าจะอยากเชิญชวนอะไรสักอย่างก็คือ จริงๆการออกมาจากบ้านของทุกคนเนี่ย คือการ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่มันอาจจะไม่เคยเห็นว่ามีการใช้งานได้ หรือว่าการมาร่วมกับกทมหรือทีมที่เขาอาจจะคือในข้าราชการหลายๆคนผมว่ามันมีช่วงที่หมดหวังหมดไฟเยอะนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออฉันทำงานมานานแล้ว เออมันมันอาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียฉันฉันเบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะ ถ้าจะเชิญชวนอะไรสักอย่างผมว่าการมาช่วยกันหรือว่าการมาร่วมงานต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคือการจุดไฟ จุดไฟคนข้างในจุดไฟข้าราชการจุดไฟอาสาสมัครต่างๆแล้วก็ประชาคมซึ่งผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นหน้าที่ของกทมที่ต้องเดินมันต่อไปแต่ก็อยากที่จะเชิญชวนทุกคนครับว่าเรามีงานมากมายเรามีสิ่งที่อยากจะพัฒนาอีกเยอะ และการที่มาร่วมกันแบบนี้จะทำให้เราอะไปต่อได้เรื่อยๆแล้วก็หากถ้ามันมีอะไรที่เราผิดพลาดหรือทำอะไรไม่ดีนะครับก็สามารถแจ้งเรามาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากร่วมมืออะไรอย่างที่ Just Read มาร่วมมือกับกทมเนี่ยครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะผมคิดว่าการที่คนมาร่วมเนี่ยอันนี้แหละมันถึงจะเกิดขึ้นได้หัวในทุกหัวมุมเมืองกทมไม่มีความเชี่ยวชาญอะไรเลยครับ จัดอะไรก็ไม่ไม่ไม่เก่งแต่คนที่เก่งจริงก็คือคนที่เข้าใจเรื่องนั้นๆก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกคนครับแล้วก็เรามีช่องทางเนาะอย่างกรุงเทพก็จะมีเพจชื่อกรุงเทพโดยสำนักประชาสัมพันธ์นะครับก็ถ้าติดตามที่นั่นมีไอเดียอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับแล้วก็เราก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือทุกๆคนในฐานะที่ประชาชนเป็นเจ้าของเมืองครับเงินแล้วก็เงินภาษีทุกพวกเราทั้งนั้นนะครับก็อยากให้เปลี่ยนแปลงอะไรอยากให้ทำอะไรก็ยินดีมากๆเป็นอย่างยิ่ง ครับ
ก็นะครับในช่วงสุดท้ายของเสวนาช่วงที่สองนะครับง่ายๆเลยใครเดินมาห้าคนเราแจกเลยครับเดี๋ยวรับกับมือของทั้งสามท่านเลยนะฮะ มีเล่มอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อน ทีมงานทีมงานมีโมโม่หนึ่งเล่มนะครับเหมือนเมื่อกี้แล้วก็มีของพี่แหม่มนะฮะพุทธศักราชอัสดงนะครับเมื่อกี้ที่มี ต่อคิวครับหนึ่งถึงห้าต่อแถวเลยครับแล้วก็มี เดินสู่อิสรภาพอีกสามเล่มนะครับอ่าครบห้าท่านนี้ทีมงานช่วยดูนิดนึงนะฮะอ่า
ที่เลือกเลยครับ
เลือกเลย
เห็นไหมครับเราป้ายยาแล้วก็มีหนังสือมาแจกด้วยนะครับงานหน้าคงต้องเตรียมมาเหมือนกับว่าอีกหลายเล่มนะครับเพราะว่ามีหลายท่านที่อยากได้นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญเลยครับ เลือกได้เลยครับเชิญเลยครับนะครับก็ งานวันนี้นะครับก็ถึงเวลานะครับก็ยังถือว่ามีกิจกรรมอยู่นะครับผมมองไปทางนู้นนะครับทางบุ๊คคลับก็เหมือนจะเริ่มเลิกแล้วนะครับเพราะว่ามืดแล้วนะครับแล้วก็มีที่ exhibition นะครับ มีขอปากกาทีมงานมีปากกาให้เอ่อขอลายเซ็นไหมฮะทีมงานขอปากกาด้วยนะครับ เอาละครับเริ่มแย่งตอนนี้ speaker บอกว่าอยากจะแย่งโมโม่กันแล้วนะฮะ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่เราคุยกันไปนะครับ ก็หวังว่าผู้ฟังทั้งหลายนะครับ ก็น่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่วิทยากร speaker ทั้งสามท่านพูดนะครับ เวทีประชาชนของคนชอบอ่านนะครับ ก็มีหลากหลายแง่มุมนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาเมืองด้วยหนังสือนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายกิจกรรมนะครับ อย่างที่พี่หนุ่มเล่าเรื่องเรื่องของกิจกรรมของ โอ เค เอ็ม บี นะครับ